สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะ ก่อน สลงสิกลับอันจากเมืองชน สุพลพามาลินองค์มัง แต่เพิ่นว่าประมาณ สามสี่โมงพู้นแหละ องค์มังสิออกมา แต่ชุมเฮาก็คือสิบ่ได้ถ่าดอก เพราะว่ามันสิค่ำ สุเพิ่นพากันขึ้นไปถ่ายรูปอยู่นะ เวลาชุมเฮาสิพากันย่างเข้าไปเบิ่งอยู่ทางใน แต่ป่ามันก็กว้างโพดก็เลยคือสิบ่ได้ไปดอกท่านผู้ชมเอาแต่ เลาะแต่ส่ำที่เห็น มันเป็นป่าสงวนอยู่ที่เมือง ป่าสงวนอยู่เมืองชน เขตอนุรักษ์ของเพิ่นเนาะแต่เพิ่นยังบ่ทันได้เปิด ถาวรดอก สาวพรทิพย์สาวเดือนสาวโมกำลัง เซลฟี่อยู่ <laughs> มีแต่ผู้คักๆ เฮาบ่ได้เห็นตัวจริงเฮาก็เห็นแต่รูปปั้นเอาท่านผู้ชม
มันสิออกแต่ยามแลง
อันนี้ อันนี้สิเป็นป้ายของเพิ่นแต่เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเพิ่นก็เลยอะนะ ก็เลยปิดไว้ มีกวางมีลิงเนาะเฮ้ย
ยิ้มมาเด้อ
เออหลายเลย เขตอนุรักษ์ระบบนิเวศป่าโคกองมังแห่งชาติ
เมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่เด็กคนมา
ป่ากว้างกว้างท่านผู้ชม
ตัวอะไรสูอง
เบิ่งแต่ในแผนที่ของเพิ่น
เข้ามาเรื่อยๆเลย อืม ปลุกมัน มา
บัดนี้เราสิเข้าไปเบิ่งข้างในท่านผู้ชมเพิ่นขี่รถไป
มันมีหยังนี่ บ่แตกบ่
บ่รู้ บ่มีดอกคานี่อยู่ทางไปกะท่านผู้ชม คือทางไปไร่ไปนานี่แหละ <laughs> เพิ่นมาเบิ่งพามาเบิ่งบ่อนกางเต็นท์นอนท่านผู้ชม เวลาตอนแลงแล้วเพิ่นสิพากันมากางเต็นท์นอนในนี้เป็นแถวเพิ่นว่า พู้น ขึ้นเต็นท์หนึ่ง ต่อห้าสิบบ่หรือว่าหกสิบพันประมาณนี้แหละ นอนได้สองคน มีห้องน้ำคักแน่ห้องน้ำอยู่ เทิงพู้น งามงามท่านผู้ชม หนองก็บักกว้างๆ พวกนางงามท่าถ่ายรูป <laughs> มาแต่วานนี้จนแมมเต็มเลย
หาย
<laughs> ปลาคือสิหลายท่านผู้ชมอยู่พื้นน้ำมีแต่ จักต้นอิหยัง คันเราขาดเลย ขาดบ่หรือว่าเพิ่นเป่งมัน น้องก็บักใหญ่ๆหนึ่ง กลางคืนให้งามท่านผู้ชม เขตป่าอนุรักษ์ธรรมชาติ บ่อนไปฮอดองค์มังอลีแท้ๆนะ เพิ่นว่าว่าสิบเจ็ดลัก แต่ซุมเขาสะลงก็คือสิบ่ได้ไปนะเพราะว่าสิเมื่อบ้าน แวะมาเบิ่งซื่อๆ บัดนี้เราก็ออกเมื่อแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าบ่ได้เข้าไปมันสิบเจ็ดลักพู้เพื่ออัน
น้องหลวงน้องหลวงก็ทางอันประเทศอันจะมา อ๋อ น้องหลวงทางไหน
สิฮอดแล้วว่าทางก็มีแต่ดินทราย
น้องหลวงเขาทางอัน
ถ้าเช่ารถถีบเพิ่นก็คันละซาวพัน
บ้านนาสร้างโคกนาสร้างทางทางบ้านดงหวายเนาะ อืม
เมื่อแล้วบัดนี้ก็บ่ได้ เบิ่งเอาแต่รูปปั้นนั่นแหละบ่เคยเห็นจุมเอาก็ได้ <laughs> พอเป็นบุญตา
น้องหลวงนี่เป็นแบบไหน น้องหลวงคือแบบ
มันเป็นน้องแต่ละ
เมื่อก่อนเด้อบัดนี้เพิ่นว่าสิพาไปแหว่พี่ชังเกาะปลาพาปลาพา
อันนี้แบบสุดดี อืม น้องหลวง
ไปเบิ่งไปเลย
อืม
ไปฮอดพุ่นสะลงสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ
อาการ
ตอนนี้เราก็มาฮอดน้องปลาพาแล้วท่านผู้ชม น้องปลาพาหรือทำปลาพากว่าหมู่
น้อง
น้องเนาะ บรรยากาศทั้งน้องเพิ่น เรากำลังสิเข้าไปบูชาเนาะ มากับอันสาวโมนาแล้วก็สาวพรทิพย์ นางเดือนเพิ่นมาส่งฮอดวงเวียนอันนั้นแล้วเพิ่นก็เมื่อ เมื่อบ้านเพิ่นต่อ ฮะ อืมสาวเดือนออกมาส่งฮอดกระโตเมืองชน อันนี้ปลาพาเฮ้ย จะหน่อยจักสิออกมาเบิ่งตัวใหญ่ใหญ่
ทีบเด้ทีบ เด้
โอ้ตัวใหญ่อีหลีเดี๋ยวท่านผู้ชมปลา สาวโมนากำลังสิเอาขนมให้กิน
แกได้ไหมเอา
อ้าตัวนี้กะ
ตัวใหญ่เหรอ
แกะนะแม่เฮ้ย อ่า
แกได้ไหมถีบ
เพิ่นเอิ้นบ่ ถิ่มออกทางนอกแน่เฮ้ย
โทรศัพท์ค่ะถ่ายวิดีโอเด้
ถิ่มออกนอกแน่หมู่เออ อ่าท่านผู้ชมสาวลงก็บ่เคยมาจักเทื่อตั้งแต่เกิดมา ตัวใหญ่ใหญ่ กะว่าจักปีเลยนะตัวนี้ฮะ ปลากันยังบ่ใหญ่เนาะ เพิ่นเอิ้นมาท่านผู้ชม เพิ่นอยู่หลายปีเพิ่นก็รู้เนาะว่าเอิ้นแนวใดจั่งมา เอาไปใช้แล้วตัวหนึ่งเอิ้นนี่ดิ อ่า เด้ตัวน้ำหมุดตัวน้อยเฮ้ย
หมดตัวน้อย
ตัวน้อยก็มีท่านผู้ชม ไปซื้อมาอีกแล้วขนมค่ะ
ไปถ่ายรูปก่อนปะ
บูชาแล้วจังมานะเนาะ บูชาแล้วจังมาให้อาหารต่อ เพิ่นมีแข่งให้ถิ่มขี้เหงื่อข้างแน่ท่านผู้ชม ควรใช้วาจาสุภาพ บ่เชื่ออย่าลบหลู่ เราก็สิเข้าไปบูชาตัวนี้
จากตัวใดตัว ถึงที่ที่บอกเลย เดี๋ยว ถึงที่
หมอคือไปอยู่เมืองนะ ตายไพ่กับบ่ลูก ตายไพ่กับบ่ลูกอยู่นี่กะ
ย่อในที่ตัว ถึงที่ตัวนี้ได้
อ้าวเหมือนกันเนี่ย
ได้เลย จากที่หก ที่หกนะ ที่หก หก เจ็ด
หมอมามากับไผ
อย่ามันตกปองเลย กันที่เก่า
ละเอียดอะไรก็
จับเอาโลดอย่ามันตกปองคันขอน
วันที่เก้า
อย่าเธอมันตกลง
ฮะ
เป็นไง
น้ำอุ่นนะ
ดี
คือกัน
สวัสดี
ไม่จริง
อย่าเธอมันตกลงน้ำเหมือน
นะมันเบิ่ง ทำกัน
บัวบ่ดี
อืม
โดนไป กระดกกระดก เอาเสียง กระดกกระด
บ่ดีมื้อนี้มื้ออื่นขอให้ดี
หัวก็ กระดก
เป็นกายหัว
แม่นบ่ยกตายหัว
ฮะ
ยก
อะไร
ยกอันนี้แล้วก็บางลูกอันนี้
เป็นไง
ยกทำได้นาง
เบิ่ง
ยกค่อยๆก็ได้
เบิ่งเจ้าขา
ป้านักอลิ
โอ้ยยอบ่ขึ้น เจ็ด เด้ยอขึ้น
กายหัวหัว ขออนุญาตเด้อ แล้วแล้วท่านผู้ชม
กลับบ้านแล้ว
วิวก็งามงาม สิกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยมานั่งถ่ายที่สูงนี่
บ่ได้ไปซื้อมาอีกบ่ขนมค่ะ
ว่า
มาอีกเลยท่านผู้ชม
ขอในเงิน ขอในเงิน
วันนี้เราก็สิได้กลับแล้วท่านผู้ชม
อ่ะเดี๋ยวใช้หุบบ่
หยุดแป๊บนึงเราก็สิได้เมื่อแหละ สำหรับคลิปนี้สลงกาขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลงบ้านนาหน่อยเด้อ พบกันคลิปใหม่และคลิปต่อๆไปเนาะ สิมาเฮือนแล้วบัดนี้ก็สิบ่ได้ถ่ายเด้ ตั้งใจขับรถเด้อบัดนี้ สาวโมเพิ่นบ่ขับเพิ่นว่าเมื่อย บ๊ายบายพบกันคลิปใหม่เนาะ